โอ้โหโอ้โหโอ้โหกราบสวัสดีทุกชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผม YeaSayRuai นะครับรายการที่เป็นบีเย็นยี่กันใจนะผมก็วันนี้เรากลับมาสำหรับเกมStrike Fortress นะครับก็ชื่อตามนี้เลยแอมซันทินโอเคครับกดเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเด้อ โอเค โอ้ก็ลองโหลดนะแป๊บเดียว ปุ๊บ teleport มาแล้วเฮ้ย ตัวแดงแบบนี้แน่นอนเลยว่าต้องเป็น Ranger Red แน่ๆ กัปตันมาเวลัสมาแล้วเฮ้ยกูคือกัปตันมาเวลัสกูคือกัปตันมาเวลัส ให้บอกแล้วสู้กับโจรสลัดอวกาศนะมันไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยนั่นพวกเราอยู่ตรงนู้นเฮ้ยเอาสวัสดีเพื่อนเฮ้ยแล้วมึงจะโยนระเบิดอ่ะพวก ได้เวลาแล้วเรียกไอ้นั่นเกเลียนออกมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงทำไมยิงทำไม <laughs> มึงจะยิงหาแม่งโอเคไป ได้แล้ว ได้เรือโจรสลัดอวกาศแล้ว โจรสลัดอวกาศมาแล้ว จอมพลก็มาเอ้ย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 นั่นนั่นนั่นจอมพลอยู่นู่นจอมพลอยู่นู่นเสร็จกู ตาย เฮ้ยปุ๊บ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 จึ๊บปุ๊บจอมพลอะหายไปแล้ว What the fuck มาแล้วกูคือโจรสลัดอวกาศ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสไลด์ลงมาแล้วพวกทหารหน้าโง่ ตายอึบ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยสู้ไม่ได้เอ้ยสู้ไม่ได้เออเฮีย20โอ้โห โอ้ขอโทษทีครับพอดีว่ายังไงนะเขาเรียกผมเพิ่งเข้ามานะครับก็เลยสู้ไม่ได้นะครับทางที่ดีเราควรจะเสกไอ้นั่นออกมา เดี๋ยวผมจะไปบดขยี้มันด้วย monster ที่ผมซื้อมา <laughs> ทุกคนเห็นด้านขวาไหมครับนั่นแหละครับตัวนั่นแหละซึ่งมันเป็นหุ่นยนต์เซนไตของผมเองครับคือมึงโดนบดขยี้แน่จอมพลโง่ๆ <laughs> เสร็จเกิน <laughs> จอมพลอย่างงั้น ไม่กลัว ไหนผู้อาวุโสที่สุดอย่างนั้นเหรอฮะนี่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 เจอโจรสลัดอวกาศโจรสลัดอวกาศ จ้าเอ๋หวัดดีจ้าโจรสลัดอวกาศ <laughs> วูบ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 เอ้ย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 กูมาแล้วกูมาแล้วอึบยิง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 ทับได้ไหมทับทับทับเออยิงยิงโอ้ไม่ได้เอ้ยเฮ้ยมันยืนมัน AFK เสร็จกูซื้อปึ๊บ <laughs> เบร เบร เจอโจรสลัดอวกาศเข้าไป แล้วเราสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยฮึบบิน God Mode อะไรกันไร้สาระนะ <laughs> ใช้อันนี้ดีกว่า God Mode ทำแบบนี้ได้ไหม นี่ ผมจะโชว์ประสิทธิภาพของพลังให้ดู นี่ สลัดอวกาศมาเวล <laughs> ซี sniper เดี๋ยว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 เฮ้ยสลัดอวกาศต้องซุ่มยิงจากที่ไกล เฮ้ยซุ่มยิงซุ่มยิง นี่คือการซุ่มยิงเอ้ย ไอ้เหี้ยกูตกใจ โอ้โหเย็บแม่นี่ เชี่ยเล่นลิ้นไอ้สัตว์ <laughs> เอาไงดีเฮ้ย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 กูเหมือนกูเห็น เฮ้ยอยู่นู่นเหรอจ๊ะอ๋อให้กูบินไปหาจะไม่ได้เลย จัดให้ปึ๊บโอ้ย ไอ้เหี้ยบทกระยี่จะไม่ RPG โง่ๆไอ้เหี้ยเฮ้ย ผมไม่ได้ซื้อปืนใหม่เอาซื้อกูซื้อแต่ไอ้ของไร้สาระมาไอ้เย้ย จะแม่เฮ้ยทำไงดีโอ้โอ้ทำไงดีเฮ้ยเฮ้ยไปยังไงดีเฮ้ยอันนี้โอ้ เฮ้ยมาเลยโจรสลัดอวกาศมาเวล ยิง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 เฮ้ย โกไคเชน สุดยอดโกไคโอ เฮ้ยโกไคโอจัดการมันโกไคโอ นี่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 โกไคโออันนี้ตัวนี้ ตัวนี้บทขยี้บทขยี้นี่ในที่สุดกูก็ได้เฮ้ย ทำไมไม่เป็นไรเลยวะเฮ้ยเฮ้ยโกไคโอออกไป จัดการมันอย่ามาจัดการโอ้โห เฮีย บทขยี้ โอ้โอ้โอ้อย่างนี้ไม่ได้อะ ได้เวลาแล้ว กัปตันมาเวลัสมาแล้ว ใจเย็นลูกน้องเอ้ยกำลังไป โอ้ไอ้พวกนี้มันกำลังบดขยี้ลูกน้องฉัน ตายอีนี่จอมพลนะจอมพลใช่ไหมนี่เจอสลัดอวกาศ เฮ้ยทำอะไรไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะไม่ทำ หยุดเดี๋ยวนี้โอ้ยเฮ้ยเครื่องแล้วมึงยิงทำไมเรายิงเหรอยิงเหรอยิงอ๋อเราลืมไปเราสีแดงนี่หว่าเอ้ยเราพวกแดงพวกแดงเฮ้ยเฮ้ยยิงยิงโอ้วูบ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 เลยโดด โดดโยงเฮ้ยเฮ้ยนั่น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 เห็นอะไรนั่นนั่นเห็นแล้วไหมนั่นน่ะ โอ้โอ้กำลังสู้อย่างดูเดือดเลือดพล่านโอ้ เฮ้ย sniper ไอ้เต้าเด sniper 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 เฮ้ยไม่โดนมันอยู่เครื่องบิน โอ้ยเฮียโอ้เฮียโอ้ยชนะว่ะ เฮ้ยโฆษณาไม่เอาไม่เล่นไม่โหลด continue เฮ้ยเจ้า เขาเรียกว่าสลัดอวกาศอย่างที่จริงต้องบินได้สินะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ อันนี้ นี่ดูไว้ พวกเจ้าทั้งหลายเอ้ย เฮ้ยเสกก่อนเสกไม่ออกเสกโลโซเสกโซโลโอ้กูเอาเองก็ได้ไม่เป็นไร เฮ้ยอันนี้ปึ๊บเอ้ยบินแล้วกูบินแล้วเอ้ยเฮ้ยโอ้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 นี่บ้านเหรอ โอ้เชี่ยแล้วเฮ้ยยกบ้านอืบโอ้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 ลอยขึ้นมาเลยโอ้ โอ้โหแม่งบทโอ้โหแม่งแบบว่าจะบทขยี้ได้เลยบ้านนี้โอ้ เอาตรงไหนดีโอ้นั่นนั่นนั่นเอ้ยมันใช้วิธีเดียวกับกูมันใช้วิธีเดียวกับกู ไม่ได้แล้วอย่างงี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลอยขึ้นก่อนบินยังไงโอ้เอาขึ้นไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่นี่ทหารจอมพลจอมพลจอมพลไม่กลัวเฮ้ยจอมพลไม่กลัวไม่กลัวนี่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 เฮ้ยเราต้องเอาอันนี้ออกมาสู้กับมัน เดี๋ยวแป๊บนึงขอเสก่อนอย่าเพิ่งยิงนะเฮ้ยจึ๊บปึ๊บปึ๊บกูได้รถแล้วเฮ้ยมึงเสร็จกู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 นี่อะโดนรถเหยียบไปเฮ้ยเฮ้ยโดนรถเหยียบ <laughs> โดนรถเหยียบเลย นี่ไง บอกแล้วสู้กับกูไคเจอร์แล้วไม่ไหวเราสลัดอวกาศ นี่เยอะเย้ยเยอะเย้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิงยิงยิง missile fire ไม่โดนอย่าเอ้ยเอ้ยไม่ไปไม่ไป ไม่ไปหยุดนะนี่กูบอกให้มึงหยุดกูบอกให้มึงหยุด stop you now stop นี่ไม่ stop ใช่ไหมเฮ้ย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 ไม่ stop เหรอไม่ stop เหรอไม่ตายตายนะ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 นี่ชนเลย โอ้ยเฮ้ยเหี้ยโอ้หมูหมูหมูเฮ้ยขี่หมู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  เฮ้ยกูขี่หมูมาแล้วคาวบอยเฮ้ยสลัดอวกาศไม่ยอมเด็ดขาดดูจากชุดก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะเฮ้ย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 หมูมันชักหมูมันสั่นหมูมันสั่นเฮ้ยหมูมันสั่นเฮ้ยหมูมันสั่นเฮ้ยหมูมันสั่นเอ้ยขึ้นไม่ได้โอ้หมูกากว่ะ โอ้กากกากหมูกากมากเลยอ๋ออ๋อเฮ้ยไอ้มึงเสกอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่เลือดลดน้อยเลือดลดน้อยเลือดลดน้อยลงเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ลอยเอามันลอยขึ้นไปไอ้เชี่ยนี่โอ้ไม่โคตรเออเลยตัวนี้ เฮ้ยกูไปละกูไปละเฮ้ยไอ้เต้า the sniper ไอ้เต้า the sniper เฮ้ยโอ้ย ไอ้เต้า the sniper เฮ้ยขอเล็กหน่อยขอเล็กหน่อยเฮ้ยยิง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 โอ้โห ตายเฮียเฮ้ยบทขยี้เหรอคิดจะบทขยี้มาเวลาผู้นี้อย่างนั้นเนอะ ขามศพจะไปก่อนเลยเฮ้ยไม่ได้ฮะอย่างงี้ ได้เวลาแล้วเฮ้ยไปเลยเย้ยกูอินมากกูอินมากเฮ้ยกูอินมากกูชอบมากเฮ้ย เฮ้ยจูเจอแล้ว คิดจะทำอะไรคิดจะทำอะไรฮะนี่ยิงยิงยิงอาวุธของมนุษย์น่ะชนะอาวุธของเอเลี่ยนได้อยู่แล้วเคยดูไหมไอ้ที่เรือมันสู้กับนี่เคยดูไหมเคยดูไหม เคยดูไหมไอ้เรือที่มันสู้กับเอเลี่ยนน่ะ <laughs> เคยดูไหมหนังเรื่องนั้นน่ะ เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วไอ้เหี้ยโง่อยู่ตรงนี้ เชี่ยโง่เชี่ยโง่เชี่ยโง่เกือบตายเกือบตายไปดิเกือบตายไปดิไอ้เต่า the sniper โอ้โอ้โอ้อย่างน้อยก็แพ้อย่างมีศักดิ์ศรีโอ้ กูคิดออกแล้วโอ้ยบรรลุธรรมไอ้เต่าบรรลุธรรมจริงๆกูก็ไม่ได้กาก sniper นี่หว่า บิน เอ้ยบินขึ้นไปเลยไอ้เต่าเสร็จกูเสร็จกู ไอ้พวกเฮียนี่เสร็จกูเอ้ยเกือบตายเกือบตายเชี่ยเอ้ยเกือบตายเอ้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 ยมึงสู้กับสลัดอวกาศเหรอสู้กับสลัดอวกาศเหรอ ฮะโอ้ตายตาย โอ้กากกากกากสู้กับสลัดอวกาศไม่ได้สู้กับสลัดอวกาศสู้กับสลัดอวกาศนะสู้กับสลัดอวกาศสู้กับสลัดอวกาศโอ้ย เหี้ยแม่ไอ้พวกจอมพลทหารงี่เง่า <laughs> คิดว่าจะสู้กับโจรสลัดอวกาศได้งั้นเหรอฮะนี่กูเปิดศึกเลย assassin ขึ้นสัญลักษณ์ลูฟี่โง่ๆเลย โอเคกูขึ้นแล้ว ขึ้นเลยเอ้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 ยขึ้นขึ้นขึ้น ได้แล้วได้เวลาแล้วเจ้าพวกทหารหน้าโง่ นี่ข้าจะโชว์พลังแห่งโจรสลัดอวกาศ เฮ้ยเจอแล้วสลัดอวกาศสลัดอวกาศวูบวูบไปดิวูบวูบไปดิวูบวูบวูบไปดิวูบไปดิวูบไปดิวูบวูบวูบทหารงี่เง่าใช้ทำไมปืนกลนะเฮ้ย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 โอ้ขยับขยับขยื่นเลยเหรอฮะขยับขยื่นเลยเหรอฮะนี่ขยับขยื่นเลยเหรอฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้มันกลน โอ้มันปืนกลนเลยมันปืนกลนโอ้ สู้ไม่ได้ทำยังไงดีโอ้ เดินสตาร์เดินสตาร์ไปแล้วบ๊ายบายเอ้ยเอ้ยขึ้นไปขึ้นไปกูจะลอยขึ้นไปกูคือโจรสลัดอวกาศ เฮ้ยเพื่อนกูไปละเอ้ยโอ้กูไปไม่ได้เพื่อนไปไม่ได้ กูไปไม่ได้กูไปไม่ได้เฮ้ยลอยขึ้นไป ลอยขึ้นไปสิ ไปแล้วมาเวลัสผู้นี้เฮ้ยโกไคเลสเฮ้ยเฮ้ยติดติดติดเฮ้ยไม่ได้วางไว้ก่อน โอเคโอเคโอเคได้ผลมันได้ผลมันได้ผลก็เหี้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้วูบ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  เฮ้ยเมื่อกี้กูปั่นมันใหญ่เลยมันมากมันมากกูชอบกูชอบ ชอบบทขยี้มันบทขยี้บทขยี้เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยบทขยี้บทขยี้เอ้ยเอ้ยเชี่ยนี่ไงนี่ไง นี่ไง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 ทหารหน้าโง่ทหารหน้าโง่ทหารหน้าโง่เป็นไงเราโอ้ไม่เสียใจกูตายไม่เสียใจโอ้ทีมผมยังไงก็ชนะอยู่แล้วครับดูจากแต้มนะครับ ก็ชนะอยู่แล้วอะครับ โอ้เอาไงดีเอาตัวไหนไปดีเดี๋ยวโอ้ก่อนจะจบแมตช์นี้ผมขอไปแกล้งมันสักนิดนึงนะ คือผมจะสามารถเสกไอ้นี่มาได้โกไคโอ <laughs> โดนโกไคโอแน่เหี้ย กูรอเวลานี้มันนานแล้ว กูรอเวลานี้มันนานแล้วที่จะได้บทขยี้โดยที่ไม่ต้องใช้คำสั่งคำเสริงอะไรทั้งนั้น ตายแน่ๆโดนบทขยี้ นี่ลงไปเลย เฮ้ยกูบอก <laughs> กูบอกให้ลงไป ไม่ใช่เอามาทุบ โอ้ย เจ็บโอ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละกำลังเห็นการความพินาศของกลุ่มนั้น พังพังตายตายตาย อีกนิดเดียวมึง อีกนิดเดียวมึง <laughs> วูบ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 ดี นี่ไงสลัดอวกาศกำลังยึดพื้นที่ของเจ้าอยู่ตอนนี้ เฮ้ยเรียบร้อยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกูจะแดกก๋วยเตี๋ยวเรือมันนี้เฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือเอาก๋วยเตี๋ยวเรือมาเฮ้ยเอาก๋วยเตี๋ยวเรือมาเฮ้ยเชี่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 ยฮ่ากูชนะ ตัดโอ้ชนะอีกแล้วอะครับทุกคน โอ้ไปต่อโอ้ไปโฆษณาเมื่อกี้ก็ผมก็จะตัดออกไปนะครับถ้าโฆษณาขึ้นนะครับผมไม่ได้จ่ายนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่ายเฮ้ยเฮ้ยเล็งไอ้เต้า the sniper ไอ้เต้า the sniper เฮ้ยสู้ไม่ได้ ทำไงดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไอ้ตัวนี้มัน warp ไอ้ตัวนี้มัน warp ไอ้ตัวนี้มัน warp เล็งนิดแน่นแน่นแน่นของหัวแน่นแน่นไม่ได้ เชี่ยสู้ยังไงดี สู้ไงดีเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นเครื่องบินหมดเลยวะ เฮ้ยเสียเปรียบมากเฮ้ยเสียเปรียบมากเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่างงี้ เฮ้ยเสียเปรียบมากอียิงโอ้ย ยิงไม่ทันว่ะเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้อย่างงี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเดินโอ้ขยับเขยื้อนทีมกูกำลังแตกสลาย เฮ้ยทีมกูกำลังแตกสลายทีมกูกำลังแตกสลายไม่ได้นะ ไม่จริงไม่จริง หยุดกูบอกให้หยุด <laughs> ไม่ได้แล้ว เฮียไม่ได้แล้วอย่างงี้กูบอกแล้ว sniper คงจะไม่ใช่หลักการของกูแล้ว กูบอกกูคือกัปตันมาเวลัสไง หยุดกูบอกให้หยุด หยุดเดี๋ยวนี้หยุดการกระทำของมึงซะเฮ้ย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  warp หนี warp หนีเอา warp หนี warp หนีนี่ไง warp หนีเอา warp ตามมา warp หนี warp ตามเฮ้ยมันกวนตีนได้มันกวนตีนเฮ้ย โอ้โหโดนสุดยอดอาวุธไม่ยอมหรอกเฮ้ยกูไม่ยอมเฮ้ยกูไม่ยอมเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้อะเฮ้ยเอาสุดยอดโอ้โห ไม่ได้ใส่เอกเลยเฮ้ยทำไงดีวะเฮ้ยทำไงดีเฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นปั๊บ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 คิดว่าจะทำอะไรได้อะฮะคิดว่าจะสู้ได้อะ แกทำอะไรไม่ได้หรอกยอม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 นี่บอกแล้วอาวุธโง่ๆซื้อมาทำไมเปลืองตังค์นี่ นี่ เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนขออีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยนี่ไร้ประโยชน์ชิบหายยืนนิ่งเลยเฮ้ย เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหนโอ้คิดออกแล้วเดี๋ยวต้อง sniper ใส่มัน ต้อง sniper โอ้โอ้โอ้มองไม่เห็นเฮ้ยเชี่ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วเฮ้ยอย่างนี้ต้อง เอ้ยออกมาอึบเราสรรพสัตว์ <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ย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 ทำอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยมึงยิงทำไมยิงทำไมยิงทำไมฮะชอบกลาดยิงเหรอฮะชอบกลาดยิงเหรอฮะชอบกลาดเหรอฮะ ยิงโง่โง่นี่ไง เขาไม่ใช้กันแล้ววิธียิงกันนะนี่เขาใช้วิธีชนกันดู นี่รถคันนี้ยิงปืนได้ด้วยนี่เป็นไง ดิบดิบกูดิบดิบกูดิบดิบ เฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยเสร็จกูเสร็จกู นี่ไงนี่ไงยิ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 งกองทัพเราบุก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 ถล่มฐานมัน <laughs> เฮ้ยมันไม่นานหรอกทีมข้าต้องกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งโอ้ยเฮ้ยแกบังอาจมากเลยนะโอ้ยไอตัวเดิม ไอตัวเนี้ยมันไส้มันอะไอเหี้ยปืนมันใหญ่ยักษ์เลยเฮ้ยมันดักมันดักเลยมันดัก ดักเหรอฮะดักเหรอฮะดักเหรอดัก spawn ดัก spawn เหรอฮะไม่ดัก spawn เหรอโอ้โห ไม่ยอมแพ้เด็ดขาดเฮ้ยพวกเราเราจะเสียชาติเกิดมากกันไปแล้วเว้ย เฮ้ยเราจะโดนบทแกยี่กันไปแล้วโอ้โหดูดิ จะไม่เล่นลิ้นอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ เฮ้ยไปไหนวะไปไหนวะ เฮ้ยไปไหนวะไปไหนวะไปไหนวะฮะไปไหนวะ ฮะไปไหนวะไปไหนวะ เฮ้ยไปไหนวะเฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยมันไปไหนกันหมดเนี่ยฮะมันไปไหนกันหมดเนี่ยฮะ เฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวอย่างงี้ไม่ไหวอะเฮ้ยปุ๊บกูเสกเลย กูที่เสกเลยกูที่ขึ้นเลยนี่กูเสกมาแล้ว เฮลิคอปเตอร์จอมพลอยู่ไหนวะฮะ จอมพลไหนจอมพลไหนจอมพล อ๋ออยู่ข้างล่างนี่เองพร้อมบทขยี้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 ชอบจริงๆกูชอบจริงๆนี่พวกโง่เฮ้ยไม่ยิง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 เขาซอกมุมก็ช่วยไม่ได้หรอก เฮ้ยนี่ยิงยิงยิง ยิงยิงยิงจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้โห sniper กูยังแรงกว่าอีก หยุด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 ตรงนั้นแหละ เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า พวกทหารหน้าโง่พวกทหารโง่โง่ ทหารโง่โง่สู้โจรสลัดอวกาศไม่ได้โง่โง่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ นิ่งนิ่งกูเล็งมานานแล้วนี่เจอหัวไอติม เฮ้ยอยู่ไหนนี่ไหนเฮ้ยปุ๊บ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 ดิบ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 ปุ๊บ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 เอ้ยมันระเบิดควันมันระเบิดควันกูไปละบ๊ายบายโอ้โอ้เฟี้ยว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 โอ้โอ้ยิงยิงโอ้ย ยิงยิงเป็นเครื่องปั่นไม้เลยเฮ้ยเครื่องปั่นผลไม้ เฮ้ยไปไหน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 อีก ขอเดี๋ยวจะครบโอ้ เอ้ยเอ้ยจริงจริงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอ้ยตัวนี้ตัวเดิมเลยนี่หว่า เฮ้ยขอแล้วนะเฮ้ยแล้วยิงรัวยิงรัวฮะยิงรัวเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอีก หมันไส้หมันไส้โอ้โอ้โอ้ยิงสู้ไม่ไหวสู้ไม่ได้โอ้ย สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้โอ้ โอ้ ผลไม้ผลไม้โอ้ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วอยู่นู่นอยู่นู่นนู่นนู่นเจอแล้วกูเจอแล้ว กูเจอแล้วเป้าหมายเป้าหมายไม่ให้พุ่งชน เจ้าพวกผลไม้นั่งโง่ นายพลโง่โง่ทหารโง่โง่ เล็งเน้นๆนี่เจอนันเตาเดอะ sniper เข้าไป sniper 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 โอ้ย sniper ปึ๊บ ตาย โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยขอเถอะไอตัวเนี้ยเล็งไอเหี้ยนี่ก่อนเลยไอเหี้ยปืนกลหนักเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันขับรถมันขับรถไม่รู้เหี้ยอะไรตอนนี้ มันขับรถมันขับรถเอ้ยมันขับไวมากมันขับไวมากโอ้โหสู้ไม่ได้โอ้โหสู้ไม่ได้เลย ไอ้นี่ก็โอ้โหนี่ขับรถกันเต็มเลยว่ะ เฮ้ยมันขับรถกันเต็มเลย เฮ้ยไปไหนแล้ว ออกมา เฮ้ยจะแพ้ไม่ได้นะสลัดอวกาศจะแพ้ทหารไม่ได้นะ เน้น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 นอนอยู่ในรถเน้นเน้น เฮ้ยกูชอบจริงๆเลยพวกเล่นทีเบื่อเนี่ยกูชอบจริงๆเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยตรงนั้นขอเถอะเล็งเน้นเน้นเล็งเน้นเน้นไม่โดนเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเหรอไม่โดนนี่ไงเล่นปืนกลหนักเลย โอ้ โอ้กูปิดแล้วนะกูปิดแล้วนะ เยี่ยม โฆษณาเยอะจัดๆเฮ้ย มันไส้มันไส้เฮ้ยครั้งนี้เราจะไม่แพ้ ครั้งนี้ถ้ากูชนะนะกูบอกเลยว่ากูจะเป็นโจรสลัดที่แท้จริง กูขอเออ กูขอเออนะ อยู่ไหนอยู่ไหน ออกมาดิออกมาดิ ออกมาดิออกมาดิออกมาดิ ออกมาดิออกมาดิฮะออกมาดิมาดิเฮ้ย ปุ๊บเฮ้ยโอ้โอ้เฉียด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 เฮ้ยเฉียด เฉียดเฉียดเฉียดเกือบไปแล้วนี่เรียบร้อย บอกแล้วยืนนิ่งๆนั่นแหละ ไม่โดนเฮ้ยถ้าขับแบบนั้นก็เฮ้ยขับไม่ได้เฮ้ย ยิงไม่โดนเฮ้ย ยิงยิงเน้นๆวูบได้นะวูบได้เนาะวูบได้เนาะวูบได้เนาะอ๋อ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  นี่ใกล้ๆนะจะไปยิงไม่โดนนะเฮ้ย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 โอ้ย ไอตัวนี้แม่งหมั่นไส้ว่ะเหี้ยแม่งปืนแม่งหนักจริงเว้ย ไม่ไหวเว้ยเสกเสกเสกแป๊บ สู้ไม่ได้ต้องเสกคืออย่างนี้ไม่ได้เสกโลโซแน่นอน เฮ้ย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 มันสู้มันสู้มันสู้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 ชนหน่อยไหมอะชนหน่อยไหมอะฮะชนหน่อยไหมชนหน่อยไหมอะครับชนหน่อยไหม อ๋อโอ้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 ไปหน่อยไปหน่อยโอ้เล่นโง่ๆนะเฮ้ยเจ้ยเนี่ยชนชนเฮ้ยเลือดไม่ลดเลือดไม่ลดเฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมตายเด็ดขาดเฮ้ยมันโดนรถไปเฮ้ยไม่ได้เฮ้ยไม่ได้หรอกนะ ไม่ได้ไง บอกว่าไม่ได้ไง ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยววูบไปซะ นี่แหละลูกกระสุนอันเดียวของข้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงยิงเน้นๆยิงเน้นๆ ยิงเน้นๆอ๋อตายแล้วตายแล้วโอ้วูบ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 เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันมีชีวิตโอ้ย เหี้ยขายได้อยู่บ่าย เฮ้ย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 จุ๊บอยู่ไหนโอ้ โอ้ขายได้ความเป็นโจรสลัดอวกาศ เฮ้ย ปึ๊บ ปึ๊บเสก เฮ้ยไปจัดการมันไปจัดการมันโกไคโอไปจัดการมัน เร็ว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 ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้นบอกให้ไปตรงนู้น เฮ้ยตัวนี้กำลังโดดอยู่กันตรงนี้ตัวนี้กำลังโดดอยู่โอ้ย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 สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ ไอตัวนี้กำลังผมล่อมันอยู่ครับมันจะได้มาตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้ยืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่งนี่นอนยาวๆเฮ้ยไง105แล้ว115แล้วเราต้องแซงมันให้ได้ เฮ้ยเฮ้ยคะแนนกำลังติดกันนี่ตัวนี้นี่ นั่งมอไซค์ เน้นเน้น แว้นนัก <laughs> ชอบแว้นใช่ไหมอ่ะ โอ้โอ้โอ้ยนี่มันมอไซค์อะไรกันไม่เคยเห็นโอ้ โอ้ Amazing นี่ไงอ้วน <laughs> มันไส้ เฮ้ย นี่ไงเดี๋ยวไอตัวนี้ AFK ไอตัวนี้ AFK ตัวนี้ AFK เอ้ยไม่ได้ตัวนี้บั๊กโอ้โอ้ต่อยแล้วโอ้ โอ้ยเฮ้ยเรามีสิทธิ์ตามมันทันนะเฮ้ยไอตัวนี้ขับรถอยู่ ตัวนี้ขับรถอยู่เฮ้ยตัวนี้ขับรถอยู่ก็นิ่งไงเฮ้ย ไอตัวนี้ โอ้โหกูที่เครียดเกนเลยเหี้ยแม่กูที่เครียดเกนเลย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้เหี้ยแม่ โอ้ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มาเล่นแค่นี้แหละครับก็แบบเล่นมาผ่อนคลายแล้วครับก็สำหรับใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปหาโหลดกันเองนะครับแต่โฆษณาจะเยอะหน่อยนะครับก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอ๋อรูปคำ